สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูออยจะสอนเรื่องอักษรนำ แต่เอ๊ะมีใครรู้ไหมคะว่าอักษรนำมีคำไหนบ้าง พอจะบอกคุณครูได้ไหมคะลูก นั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ประสมด้วยสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง รวมทั้งคำที่มีหอนำและอนำ อนำยอมีอยู่สี่ตัวนะคะ คือ ยา อยู่ อย่าง อยาก เราไปดูพร้อมกันนะคะว่ามีคำใดบ้างเป็นอักษรนำ ตลาด หมี ตลก หวี แหวน หญ้า ถนน ขนม ขนุน จรวด ฉลาม หมอน สนาม อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย